ไม่จำเป็นต้องสร้าง ถ้าไม่มีบางคนก็อยากสร้างสร้างน้องก็สร้างเนี่ย ท่านบอกว่าไม่ต้องรีบหรอกไอ้สร้างเนี่ยสร้างเมื่อไหร่ก็ได้ท่านบอก แต่ไอ้ฐานตรงเนี้ย จิตมีฐานตรงเนี้ยมันทำยากท่านบอก ถ้ามันทำได้แล้วเนี่ย มันไปอีกหลายภพชาติหลายอสงไขยโน่นท่านบอก เองอาจจะไม่เกิดในชาติปัจจุบันนี้ก็ได้ เองอาจจะเป็นพระเจ้าในอนาคตเป็นปัจเจกภูมิหรือ ช่วยเหลือ โพธิสัตว์องค์ใดองค์หนึ่งในอนาคตก็ได้ท่านบอก มันเป็นประโยชน์ไปไกลเลยท่านบอก นี่ท่านเรียกว่า เกิดมาในยุคปัจจุบันเนี่ยเกิดมาฝึกเพื่อไปตามใจ ไม่ใช่ไปตามกรรม ไอ้ตามกรรมเราเคยมาแล้วล่ะ ชาติก่อนๆนั่นน่ะ เกิดมาก็มารับเศษกรรมแล้วก็ทำใหม่ตามสภาพสังคมที่เกิดนั่นแหละ ตามครอบครัวตามหมู่บ้านตามนั่นน่ะ เขาทำอะไรก็ไปตามเขา นั่นคือไปตามกรรม เขาพาทำดีก็ไปไม่ดีก็ทำ เหมือนยุคปัจจุบันนี่แหละ ติดวัตถุก็ไปตามวัตถุเขาเวลาตายแล้วไปไหนก็ไปตามกรรม กำหนดทิศทางการตายไม่ได้ เพราะไม่ได้ฝึก มันก็ไปตามกรรมตามความรู้สึกสุดท้ายที่ออกจากร่าง เพราะธาตุมันบีบ ธาตุทั้งสี่มันบีบจิต พอเป็นโรค ของมีพิษของมีคม แก่ชรามันบีบมันก็ต้องออก ทีนี้เราฝึกไปเนี่ย มันบีบเราเรารู้ เราไม่ให้มันบีบ เราก็ไป นอนตายแบบสุภาพอย่างที่เห็นนั่นแหละ <laughs> อย่างที่ทุท่านเสียนั่นแหละอย่างที่คนที่เสียน่ะนั่นแหละแบบสุภาพ คือควบคุมไม่ได้ก็ต้องออกไปก่อนเพราะนั้นจิตมันก็จะไม่ดิ้น ธาตุมันก็จะไม่ดิ้น มันก็นอนนิ่งๆประมาณนั้นแหละ นี่คือประโยชน์ ฝึกไปนานหลายวันหลายเดือนหลายปี ไม่กลัวแล้ว เริ่มแล้วความกลัวเริ่มไม่มีแล้ว กลัวตายเนี่ย <laughs> เข้าใจไหม รู้แล้วมันก็ไม่กลัวแล้วล่ะไง นี่สั่งไม่ถ้ายังไม่รู้เนี่ยมันก็ กลัว จริงๆการเวียนว่ายตายเกิดมันเป็นธรรมชาติ คนที่รู้จริงๆเขาก็ไม่กลัว คนที่กลัวคือคนไม่รู้ไง แต่รู้ว่าต้องตายแต่รู้ไม่จริง อย่างเรามาฝึกเราทำ ท่านให้ฝึกให้รู้ตามสภาพความเป็นจริง เราก็ไม่กลัวแล้ว แล้วก็เอามาเป็นประโยชน์ในการดำรงชีวิตด้วยที่สวดมนต์เนี่ย อยากรวยไม่ยากหรอกท่านบอก สวดจนคิดออก คิดออกเมื่อไหร่ก็ รวยเมื่อนั้นแหละ <laughs> ถ้าคิดไม่ออกก็จะสวดจนให้คิดออกแล้วประมาณนั้นแหละ เพราะต้องเข้าใจจักรพรรดิจักรพรรดิคือ พุทธะนั่นแหละแต่ไม่ใช่พุทธะยังไม่ได้เป็น <laughs> ไม่มีอะไรมีแล้วจักรพรรดิ มีทั้งบุญญาฤทธิ์อิทธิฤทธิ์ คือหลวงพ่อท่านอยากให้เราพิสูจน์ในบทนี้ บทเนี้ย ในยุคนี้ น่าสวด เพราะฉะนั้น สถานที่ของเราไหนท่านมาแล้วก็เนี่ย แสดงว่าท่านผู้เป็นผู้มีบุญนะเนี่ยมาอยู่เนี่ย ท่านจงภูมิใจท่านนะท่านมีบุญ ก็ท่านมาบันทึกบุญ <laughs> ท่านก็ต้องมีบุญเนี่ย <laughs> น่าเสียดายกับพวกที่เย้าเย้าอยู่ข้างนอกนั่นนะ มันไม่รู้หรอกว่าตายแล้วไปไหนไม่รู้ มันไม่ฝึกมันจะไม่รู้โดยเด็ดขาด ต่อให้มันยากดีมีจนต่อให้รวยต่อให้ใหญ่ยังไงนะ ชีวิตมนุษย์มันไม่ต่างกันหรอก <laughs> มันไม่ได้ต่างกันเลย เกิดตายเท่ากันนะ <laughs> ความสุขนะ ไม่ใช่มีทรัพย์มีบ้านมีอะไรใหญ่ๆจะสุขนะไม่ใช่ บางคนนะอยู่ไปงั้นนะทุกข์ สู้มานั่งสวดมนต์นะให้จิตมันเบาจิตมันเพลินนะมันสุขยิ่งกว่าพวกนั้นอีก มันสุขไปเรื่อยๆอ่ะ สุขไม่มีอะไรเจือปนเลย สุขจากธรรมชาติแท้ๆเลย มันจะเพลินนะอยู่ที่ไหนก็ได้อยู่ที่ไหนก็มีความสุข รู้ตามสภาพความเป็นจริงเนี่ยคือความสุข รู้การเวียนว่ายตายเกิดรู้เรื่องนรกสวรรค์เรื่องว่ารู้ว่าโลกนี้ไม่ใช่ของใคร ตายแล้วเอาอะไรไปไม่ได้สักคน เอาไปได้แต่ความรู้สึกนี่คือ สถานที่หลวงพ่อท่านให้เรามาฝึก ดังนั้น ไหนๆท่านมาแล้วนะไม่ฝึกไม่ได้นะฮะ น่าเสียดาย